เนาะอ่าลงมาจากเขื่อนน้องน้ำพายุ
เอาเจ้าเด้ออาจารย์
ถือว่าฟ้าลงฝนตกพี่น้อง นี่
พากันห้องจะแซวเลยพี่น้องเนาะ
ตรงนี้ บ้านในหนังเด้อพี่น้องโอ้ยวัด
ได้กินข้าวกินแกงขี้เล็ก
ได้ยังกิน
กินแกงขี้เล็กไป
ซื้อ ซื้อในอันพักมาให้แม่นบ่ผักกาดบ่นี่ เบิ่งดูเบิ่งมึงดู
แม่ อู้แต่ว่ากูพูดอ่ะ
เอ้าก็จังหวะผักกาดหลอกเจ้าว่ะแม่นบ่ผักตัว
ตัวเว้ย
ทำตามสัญญาได้หรือเปล่าน่ะเอออันเอามาเอามาเอามาเออจบเออนั่นแหละ
โอ้บอตูนมาเป็นชุกบอตูนอีกแล้ว
ฮะจักเช็ดจังใดแต่บัดนี้ล่ะเอ้ยเอาไปสิละฮึบโอ๊ยเออมาหาพวกนั่นน่ะเออเปียกนี่เรียบร้อยแล้วเล่นเอาบาดนี้เดียวก็ฮ้อนเดียวก็หนาวพี่น้องเอ้ยมาบาดนี้ตัดภาพอีกบาดนี้พี่น้องในระหว่างเดินทางเนาะอ่าลงมาจากเขื่อนน้องน้ำพายุ
เอาเจ้าเด้ออาจารย์
ถือว่าฟ้าลงฝนตกพี่น้องเอออาจารย์เข้านั่นใช่
อย่าได้เห็นเอาได้
ฮะ
เห็นเอาได้ใช่
ไอ้เปียกหมดแล้วบาดนี้
มันมีแนวห่ออยู่บ่เป็นหยังดอก
อ๋ออย่าชัวร์ได้อาจารย์เอ้ย
แหงได้มิดใหญ่เลยเนาะ
ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อกราบ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้องเบิดชูคู่ชูคนเด้อพบเจอกันในคลิปนี้เนาะกำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยกลับลงมาบัดเปินพาลงฝนตกบาดนี่เอ่อเอาคักๆเด้ออาจารย์บ่จอดเอาเข่าใส่ไว้ในก่อนบ่
เป็นหยังเช้าเลย
นะ
เช้าแล้ว
โอ้ยเนาะเข่าเข่าชานช่ำมานั่นบ่กินนี่หลายเติบอยู่ได้ <laughs> เอาดีๆได้เคลียร์พื้นที่บ่
เช้าแล้วมั้งเหรอ
ฮะ
เช้าหรือวะเด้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 
จัง จังว่าแล้วนี่นี่
ได้อยู่แล้ว
อื
เด้เช้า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 
ม <laughs> เศร้าๆว่าซั่น
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ยทาง
โดย
อา
บริ่เช้าจังเลยผู้ข้างหน้าผู้
โอ้ เฮงดีอาจารย์นุ่มนี่
อ๋อเนาะผู้
คุณรู้คุณรู้มาเลย
เห็นเลย
ผู้ด
คนีคนคนนี่สิมาแต่ใต้อยู่ได้นี่
ทางบ้านเฮาบ่เฮ้ย
แม่น
อื ม
ตามฝนฟ้าอากาศนะ
แมลงนอนเย็นแล้วแหละ
โอ้ยจังพอจังว่าฮ้อนแท้เนาะฮ้อนว่าเนาะฮ้อนฝนสิตกนี่เอง
พายุฤดูร้อนเด้นี่นะ
อยู่ทางเฮาฟ้าลงฝนตกอยู่ทางฝั่งไทยบ้านนี่พี่น้องโอ้ยเห็นข่าวแล้วบ่ต้นก็ได้
อ่า เห็นแล้วก็โอ
หด้หู่เศร้าใจอีหลี
ข้อยก็จนแบบหดหู่เศร้าใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องชาวไทยเฮาเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย
ผ่านพ้นวิ
หาไปได้ให้ขอให้อ่าผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้เนาะอ่าตึกถล่มพี่น้องเนาะไป้
โอ เบิ่งแล้วก็แบบโอ้บ่บ่น่าสิแบบเนาะ
แผ่นดินไหวว่าซั่น
แผ่นดินไหวพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือจังว่าเอากลางตัวเมืองเลยน่ะเนาะ
แม่นอยู่ในกรุงเทพเลย
กลาง ใจกลางกรุงเทพเลยเลยพี่น้องเอาพี่น้องเอ้ยก่อนเดินกราบทักทายสำบายดีเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเพราะว่าโอ้เห็นแล้วแต่ละอ่าจุดแต่ละหม่องป๊าดพี่น้องเอ้ยสะสั่นสะเทือนเกิดความสูญเสียหรือว่าความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ได้ก็ว่าได้ในรอบนี้เนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้ อ แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
สุดเลยพี่น้องเห็นในคลิปมันนะอ่าเบิ่งโลดป๊าดนี่พี่น้องเอ้ยทั้งอ่ามีทั้งง่ายใหญ่ใจดีเพิ่นก็ส่งมาให้อ่าทั้งประตูนเบิ่งคือกันนี่นะนี่
พากันฮ้องแซวๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตรงนี้ บ้านในหนังเด้อพี่น้องโอ้ย
โอ้เห็นแต่อยู่เห็นแต่อยู่ในหนังแบบว่า
ว้า
แบบว่าเพิ่นใช้เอฟเฟกต์ก็เด้
แม่น
แม่นแต่ว่าอันนี้มันชีวิตจริงหั้นน่ะแต่ว่าป๊อ
มันหนด เนาะ
ขนาดเราเบิ่งแล้วคนเรายังแบบลุกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยจารุโตนได้เลยพี่น้องเลย
เอ่อเป็นเอ่อเป็นห่วงแล้วก็กับกับบาปผู้เฒ่าเด็กน้อยเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โอ้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งโลดอาจารย์ตรงนี้
เบิ่งแล้วแบบ อ๋อ
นี่
อยู่บ่
นี่
โอ้
ช้างลงคักลงเน่แท้นี่
คนอยู่แถวข้างๆแถวนั้นคือสิแบบป๊อเนาะพี่น้อง
โอ
ขอ้ให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ย ขอให้ปลอดภัยเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง
โอ้
อือหือ
คือแบบคนอยู่แถวนั้นคือสิแบบป๊อพี่น้องอะพากันแล่นหนีแบบสุดชีวิตเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิคิดสภาพพี่น้องอันนี้โอ้โห
พาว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 
อืม
วิ่ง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 
บ่ได้เห็นหยังเลยนี่
แบบว่าเป็นควันเลยเด้มันเป็นขี้ฝุ่นไปเลยมันมันลงมาแล้วมันละเอียดเลยหั้นนะ
แม่น อือหือ
โอ้เปิดว่าลมแห้งแท้นี่
อืม
ลมลมลม
บ่ได้เห็นหยังเลยบาดนี้
โอ้ ไปอยู่หม้องมันปลอดภัย
เอาเป็นกำลังแห่งใจให้
ฝุ่นมันเป็นฝุ่นเลยแหละมัน
อ๋อตึก
มันระเบิดเด้มัน
ตึกสูงบ่สูงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นเท่าใดชั้น
ก็นำลงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ้าวโอ้ย คักแน่อีหลีนี่ เห็นแล้วก็ยัง หดหู่ใจแทนนำบ่ตูนก็ได้พี่น้อง ผู้เฒ่าเล็กน้อยเนาะ หรือว่า อ่าเบิดทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยเจอเหตุการณ์ในแบบสิ
บ่ แบบว่า แต่ละคนก็แบบบ่ได้คาดคิดอิหยังหั้นนะเวลา คือแบบที่ว่ามันถล่มลงมาแล้วเราย่างตามทางแบบนี้เราบ่ได้รู้เดะ
โดย
แบบว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเด็กน้อยแบบนี้นะย่างตามทางไปผัดระเบิดลงมาแหละเนาะแบบวุ้มลงมาเลย
บางเทื่อนอนอยู่ในตึกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นบางทีนอนอยู่ในตึกกำลังแบบ นอนแบบม่วนๆอยู่บางทีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เนาะ
แม่น
แบบแบบเราบ่ได้ตั้งตัวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้สร้างเป็นทะเลนี่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ปีเป็นอีกปีหนึ่งแน่นี่เนาะ
แต่ว่า
เคยเห็นแต่ว่าอยู่ไกลๆหรือว่าเนาะ
แม่น
ประเทศอื่นว่าซั่นซะ
แม่น
อันนี้มา อยู่ประเทศไทยนี่บัดนี้ ใกล้กันซ้ำกับทางเฮาก็ได้
ใกล้ใกล้กันเลยกับอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพราะว่านี่เพิ่นอยู่ในตัวเมืองเลยพี่น้อง อันนี้
ใจกลางเมืองเลย
กรุงเทพเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าพี่น้อง ลาวเราก็ โอ้ก็
เพิ่นเพชร
น่าน่าสิมีหลายอยู่อยู่แถวใกล้ๆแถวนั้นก็ได้คิดว่า
บริบริเวณใกล้เคียงเนาะ
<coughs> แม่นแม่น
เบียดงานเหตุการณ์อยู่ฝั่งไทย
แม่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่แถวฝั่งไทยหั้นนะ
ก็หลายพี่น้องเอ้ย
ต้องมีอยู่แล้ว
เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อไปสาอาจารย์ปะเดี๋ยวทั้งเงิน
โดย <coughs> โดยโดย โดย
อ่าข่อยซื้อในพักใหม่ทั้งอีหล่าไส้เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวในพักใหม่อันอีหล่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมๆ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อย โดยโดย โดยโดย โดย
พี่น้องเอ้ยนะโอ้ม่วนเรียบร้อยแล้วบ่อาจารย์ ฮะ
ได้อยู่มันมันมีธงอันนี้เด้
ได้อยู่บ่ เออ
มันเป็นธงยางเด้
เออเออเออ
เออใครแน่
โน่เฮ้ย
คะแนน คะแนนว่าธงตัวนี้กันบ่ได้นี่คือแบบเปียกแล้วอันนี้ก็กันได้อยู่ตัวนี้ก็ได้
อื ม
อันนี้บ่ได้แม่นข้าวเฮาได้พี่น้องเอ้ย
ปน เข้าไผซะ
ข้าวบ่าวน้อยเชียงรายเพิ่น
อ้าก็เห็นแก
ได้ข้าวข่อยยังเหลืออยู่สยังเหลืออยู่สี่อัน
แกไปแกมาเนี่ย
แม่น
ยังบ่นั่นอยู่
แม่น
อ๋อมาแฮงได้บัดเนี่ยอาจารย์มาได้บ่เด้อเอาเอาพี่น้องเอ้ยประตูนขึ้นก่อน ครับ เฮ็ด เอ้ยตายคักบาดนี่ เฮ็ด ประตูนบ่ได้ใส่ไม้พี่น้องเอ้ย ละ ใส่เอ้ย พ่อเพิ่นก็บ่อยู่บ้านนี่พี่น้อง
เข้า
ใช้อยู่ใช้
เข้าเข้า
ออกแล้วเข้า โอ้ยมีบ่ผ้าตังนะ ผ้าเขียวมีอยู่บ่
เข้าเขียว
เออมีอยู่บ่ ว้า ผ้าเออเอามาคำมีนะ ไว้ใช้นะ เอาประตูนสิ ให้อันอีหล่าเพิ่นมาปกปูนนี่ไว้ปูนเปียกนี่อันตรายจะได้นี่พี่น้อง ตายสั่งเป็นแค่นี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับปุ้ม
ฮะ เอาอันอันผ้าเขียวที่อ้ายซื้อใหม่ตะกี้ได้จ้ะ ฝนก็นำลงมาแล้วมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งไทยพัดเกิดพายุอ่าเฮ้ยตื่นเลย โว้ย ตกใจบัด
ไปกินข้าวกินแกงขี้เล็ก
ได้ยังกิน
กินแกงขี้เล็กไป
ซื้อ ซื้อในอันพักมาให้แม่นบ่ผักกาดบ่นี่ เบิ่งดูเบิ่งมึงดู
แม่น อู้แต่ว่ากูพูด
เอ้าก็จังหวะผักกาดหลอกเจ้าว่ะ แม่นบ่ ผักทั่ว
ตัวเอ้ย
ทำตามสัญญาได้หรือเปล่าน่ะ เออ อันว่า อันเจ้าหานั่นไปล่ะ
อันนี้
โอ้เฮ็ดจังไดบาทนี่พี่น้องปูนนี่ มันสิถือคนนี่เปียกนี่ ใช้งานบ่ได้เด้นี่ ผ้าผ้าเขียว
มีมีแต่นั่น
ผ้าเขียวที่เราบ่าวซื้อมาให้ตอนนั้นเด้ คิดเบิ่งดู มีผ้าหยังก็ได้เอามาปกนี่ก่อนนี่ เดี๋ยวมันเปียกนี่ทิ่มซื้อได้นี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า สิบห้าชอบไปเอาผ้าก่อนล่ะ หาผ้าก่อนไป
ไม่ค่ะ
ว้า พอตู้เจ้า พ่อเจ้าก็บ่อยู่ซ้ำบาทนี่ ตาย
อยากยืน
เบิ่ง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 เออไปเอาไม้มาไป
เอาจากอัน
เอาซองอัน เอายาวๆหน่อยเด้อ โอ้ยพี่น้องเลย ประตูนจะเอาไม้ห้องก่อนพี่น้อง จังหน่อยฝนสาดก็มาน้ำไหลเข้าตารางนี่เปียกนี่เรียบร้อยแล้วเด้นี่ บูว่าสร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดหรือว่าจะได้เฮ็ดมื้อใดเออเอามานัง มาพี่มาเลี้ยงอยู่นี่ เออ เออไปเอามาอีกแบบแบบแบบสี่เส้นหนึ่ง ไปเอามาอีกเส้นหนึ่ง อยู่ฝั่งไทยก็เกิดพายุ แผ่นดินไหวพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อทั้งบ่ต้นก็ได้ บ่บ่ยาวปานใดก็ได้ล่ะยาวแท้น่ะ ปาดโถ่ ฝนตก ยาวปานนั้นบ่ เอามาเอามาเอามา เออ ครับ เออ นั่นแหละ เออจัดจัดให้มันวางอยู่ในระหว่างอันที่เฮาสีนั่นนั่นแหละอันหม่องเฮาสีนั่นน่ะ เออ
นี่แล้วบอกแบบนี้บอก
เออนั่นแหละ สูดนะพี่ สูดไปใกล้เจ้าน่ะสูดไป สูดไป สูดเอา สูดเขา เออ สูดตัวนี้มา มันจะบ่โจมใจ โอเค เออนี่ ประมาณนี้ ใช้อัน บ่ได้อยู่ทั้งไหนละบาดนี้
โอ้ยงดตก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออจังจะเดี๋ยวจังค่อยอันนั้นก็ได้ เอาเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเบิ้ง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 
โอ้บอตูนมาเป็นชุกบอตูนอีกแล้ว
ฮะ จักเช็ดจังใดฉันบัดนี้ล่ะเอ้ย
มือ
เอากะสิลายเงินผู้ใหญ่เพิ่นซื้อนี่แหละย่ำมันนี่แหละ
เอา
ขวงขวงขวง ขวงเอาสิเออ
เออ
เออนี่แหละชื่อไว้ ใช้เบิ่ง
ใครก็จื้อไว้มันเป็นลืม
เพราะว่าบตูนย่านน้ำ ฝนตกแห้งแต่ฝนสาดเขาน้ำไหลเข้าตารางเดี๋ยวมันสิเตือนนะพี่น้อง ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮึบ โอ๊ย เออ มา เก่งที มา เออ พอเพิ่นกดบ่อยู่
ได้
อ่าที่ตัว
บาเจ็บ
ไปบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวว่าจะดึงลงมานี่
พอนี่คือลาย
ฮะ ทำ มาพี่
เจอให้บ้านไป ไหน ไหน
เดี๋ยว แป๊บนึง เออเด้อ
เดี๋ยวมาอยู่ ให้บ้านไป
เพื่อสร้างเพื่อที่ว่าเฮ็ดนี่ เขาแห้งพี่น้องเลย ปูนเนี่ยสำคัญที่สุดละ ได้ป่ะ ครับ ต้องหาแนวห้องแข่งนี่มันจบรถเบิ่งละ จบจับคนละส่วนเท่านั้น เออ
น้องก็มีคนให้จริงเลย
เออปีนแค่หลายๆเออ ปีนใช่ไหมนะโอเคจัดถึงจบเจือ
เจ็บเอา อุ้ยอะไรเลย
เอาเสียงสีคอยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคนที่แนวแล้วบาดนี้
เอา
โอ้
เอา
ได้ป่ะ
เดี๋ยวพอดีจ้ะ
ได้ปะ
ได้ได้ได้ ได้
โอ้ เบิ่งครับเออ เอาจมก้นขึ้นมา เฮ้ยเออ นี่ นี่ขึ้นไป จมก้นขึ้น จมขึ้น เฮ้ย มันน้ำไหลมาแล้วนะ โอ้ยพี่น้องเริ่มโค้งกุ้ยอยู่ นี่ อ่า
ตับกินไป
ตัดติด
ได้ได้ได้
อ่ะโยนขึ้นมา
ได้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  โยนตัวไว้
อ๊บ
เอายก
ไหนบ่
หนึ่งสอง
อ๊บอ่านเบิ่ง
โอเคคือกันนะไว้ มามาลินมาแม่
เบิ่ง ไหนบ่ เออ
ตูน ประตูนประตูน
รถละ เออ เปียกนี่เรียบร้อยแล้วเล่น นี่ นี่ก็ยังชื่นเลยนะเห็นป่ะ อืม ต้องหาแนวห้อง เฮ้ย เออ เออ เอาก็เก่งแท้นี่ เห็นป่ะเอ้า โอ้ย พุทธเอ้า
น้อง
โอ้ เอออยู่ตรงกลางสิใครนี่ มีแตัวา หาผ้าเด้อ
มือหมด
หาผ้าอัน มาคลุมไว้อย่าปวด
หมดเลยนี่น้อง
คำมานี่บ่แห้งได้ตกมาแห้งอีกนี่
ใส่บัตรคาตู
โตที่ให้ชื่อให้ได้สแปงได้แหละ ถามแล้วเบิ่งเด้อเอามาคลุมไว้เวลาฝนมันสาดจ่ออย่างหน่อยมันติดผ้าใบแค่นี้ผ้าบัดนะ
ใช่ บาลี
โอ้ก็
แม่
พี่น้องเลย
นาบอลี่เลยบอลี่ผ่า
อยู่นี่เปียกบ่ได้
บอล
เห็นบ่มันชื้นได้นี่
บอไล อาจารย์เล่า
เจ็บเบิดเอวนี่
บ่อันนั้น
ยาท้อง
บอลน้อยซึ่งแรกก็อยู่นั่นบ่
ฮะ
บอลน้อยซึ่งแรก
เมื่อแล้วเพิ่นบ่สบาย
อ้าว
เมื่อแล้ว
ประจอนเด้
แม่นใช้น้ำมีบ่บานหาน้ำมาล้างมืออีกบ่าวแม่
แม่ใส่กระตุกน้ำตากระตุกกระตุกน้ำอยู่เฮียน
ฮะ บ่เอาน้ำนี่ก็ได้ดอกบ่เป็นหยังล้างมือซื่อ ได้อยู่
มันเฮียนพอมันแล้วมันเอาขึ้นเลยได้แต่
โอ้
นี่ก็ โอ้เกินเลยอยู่ท้องก็เปียก
เปียกคือกันบ่ หัวบ่เอ้า ทดสอบไปรีนี่เนาะ มัน ไม่อ่อนนั่น อ่าดีตัว
อ่ะนำล้างมือ
โอ้
ล้างกันบ่
ล้างแล้วล้างแล้ว
เอากินน้ำ
โอ้ย
บ่ได้เอา
คักแน่อีหลีนี่
จอก เป็นอะไรเด้อบ่ตูน
โดยโดยบ่เป็นหยัง มีแต่ว่าหาผ้าเด้อมาคลุมเด้อ เพราะว่ามัน นี่มันใกล้สิได้พี่น้องทั้งอันชันนี่
น้าบ่าว
ผลสาดเขานี่เรียบร้อยแล้วเลยนี่
น้าบ่าว
เออ
น้าบ่าวบ่ได้ถามไปซ้ำบ่เคยคิดนะบ่นั่นค่ะ
ฮะ
เอาให้ค่อย
บ่ฮู้แหล้วเจ้าว่าว่าสิขุดก็ซื้อมาให้แหละ
เนี่ย
อ่า สิเป็นหยังซื้อมาให้แล้วเจ้าบ่ขุดแล้วก็
ปลูกบ่มันบ่ได้อ่ะอันนี้
อ่ามองใดที่มันเป็นตาสิได้กินนั่นแหละ ขุดเอาแหละ ซื้อมาให้แต่ในกะ
ตัวเขาปลูก
ฮะ อ๋อที่โต ข้างในดิพี่น้องเอ้ย เอาไม้ห้องพื้นไว้ยันน้ำมันนี่แหละ สิมันน้ำมันสิไหลมาแนวนี่นี่ระวังรถนี่เห็นบ่นี่ นี่ล่ะเอ่ออันตรายจะได้นี่นะ โอ้ยพายุถล่มแล้วบาดนี่พี่น้อง
อยู่เมืองไทยแผ่นดินไหว
เห็นบ่ล่ะ เป็นกำลังแห่งใจให้เนาะโอ้ย นี่แนวนี่เห็นบ่ สิไหลเขาในนี่ฮะ
ตุ้น
บ่บ่บ่เป็นหยังกินรถทั้งเบา อ้วนล่ะ
เข้าไป
<laughs> ฮะ
มาบ่าวอ้วนกินข้าวกินข้าว
กินหยังอะน่ะ
กินข้าวกินแกงขี้เหล็ก
บ่มึงลุยอยู่สิให้เบ้ากินน้ำ เป็นหยังดอกเอาไว้กินรถมึงเนี่ยผลสาดมานี่
ไอ้บอเลยเขาเก็บทานนะบ่าวเลยเขาเก็บบักหลายๆนี่
เก็บขี้เล็กนะ
แม่น
อ่า
เต็มกระซ้
เต็มกระซ้ำ จะไว้แกงนี่
แม่นเต็มกระซามใหญ่ ำแกงแล้วอะไร
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
เคยสิว่าทานนะบ่าวเลยแต่นะบ่าวมาดดในนี้ค่อยก็เลย
กินก่อน
แกงพอ
เอ
ยังไม่ได้กินหากแล้วแกงพี่นี่
อ บ่
ไปงมฟาหมอกระทึกอยู่หนอง
ฝาหมออยู่ไสน่ะ
อยู่หนอง
ฝาหมอปิว
แม่น
ว้ายว่าก็ได้
งมพายุ ค่อยไล่สดจนปิว
เออ บางหนึ่งนี่นะ
หาก็ไปกิน้
โอ ยเนาะ
ค่อยจบไล่สดแล้วก็นะบ่าวมาเลย
พอดีเลย
แม่น
ผลกระนำลงมาพอดีพี่น้องอ้าจ้ะ นี่มันก็น้ำไหลมานี่นี่ คำบอกไม่ห้องน่ะเรียบร้อยแล้วเลยน่ะ เบิ่งรถน่ะ
มึงจะเอาหนูจะจะเลยนี่
ย่านแท้เด้นี่ตกแฮงนี่เปียกเบิดแท้ๆนี่
ก็ไปลงเปียกซะคนเขาบอกการมาเคลียร์
อืมใช่อยู่ดอก อันเฮาห้องอยู่บาดนี้ อ่าก็พุ่นชุ่มปัญญังบาดนี่เนาะ
เออจะไปได้หดผักแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย มึงนี่ฝนสาดเข้ามานี่จังหวะพอดีถ้าบ่ซั่นนี่เปียกคักๆไปล่ะไปไปถามไปถามมึงผู้ตู้เจ้าดูฮะ ไว้ไปถามมึงผู้ตู้เจ้าดูผ้าเขียวนะอยู่ไสไว้นี่นี่เอามานี่มาคุมนี่ไป
เออ เรือบัตรไปแหละ รับมาให้ใหม่
อ่าตัวใหม่ๆที่บ้าวชื่อมาให้เห็นเด้
ๆเขาเข้าไปถามเรา
เออถามเบิ่งไปเอามาคุมนี่นี่
เข้าอยู่ใส่ในแบบตัวเขา
เออ ถามเบิ่งดูมันเปียกนี่โอ้เสียดายเด้นี่ สอบหนึ่งตั้งว่า เจ็ดแปดสิบพัน โอ้ย นำลงพี่น้องไอ้พลก็ได้ ฮ่า ทั้งเทิงหัวจุดไรแน่น่ะน้อง
บอนห้องนอน
บอนมองห้องนอนด้วยบ่
โดยกับนี่อยู่ในกาตู้เย็น
จักจุด
ห้องนอนก็จักที่มี
ได้ สามสี่จุด
บ่ โอ้
บ่
อ่า
กิน
กินข้าว
ค่อยได้
เห็นนะบ่าวคือจอยๆนี่
โอ้ยช่างว่าแท้ละเบาจ้อยว่าซั่น
เอ้ยจะบ่จอยกินข้าวหลายๆนะสิ
แกงที่เล็กทำอิฐเลยได้คอยบ่เคยแกงหากันเดี๋ยวนี้
เริ่มชิม
ครั้งแรก
โดยครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
โดยบ่เคย บ่เป็นซ้ำคอยบ่มี
บ่ว่าเห็นว่าก็ได้
กินกิน เบิ่ง
บ่มีผักบ่มีผักหยังเลย
กินก่อน
เออ คักแน่หลีซะนี่เนาะ ใช้อันเอิ้นมาเบาไรอาจารย์นะเอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำกันนี่มา ป้าน้องดาวแกงขี้เหล็กครั้งแรก ใช่ยังแน่นี่ นางงัว
นางงัว
อาโก
แข็งเลยคอยแซ่น้ำปลาไว้แล้วยังแข็งเลย
บ่
โดย
บ่ว่าเฮ้ย
คอย คอยจี้ มันอันนั้นหมดแล้วแบบ คอยไปแซ่น้ำ
เออ
ตัดคืนยังแข็งเอ้ยคอยว่าพลึกเลย
คือเป็นเดี๋ยวนี้บัดนี้
เลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่งเท่านั้นแหละบาทนี่ มาเด้อมาเด้อเฮ้ยกินข้าวเด้อ เออแกงกันขี้เล็กได้นี่นะ ไปเป็นอะไรเพิ่นพร้อมแล้วบ่ กำลังสิมา เออเอาโอเคฉันพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งบาทนี่ เบิ่งตักซีมก่อนนะ ฮะ ครั้งแรก
ถ้ากินได้เค็มเกลือจะนะ
ฮะ
เค็มเกลือจะนะฮะเลย สีน้ำเลยค่ะทอ
ต้มมันนะ อืม
ยังคมเนาะ
บอกว่ามากันเดี๋ยวนี้นะปักขี้เหล็ก มันก็ขมที่แล้วต้มสองสามน้ำสี่น้ำมันกันเดี๋ยวนี้
บ่เคยเคย
สีน้
เขาจมทองน้ำที่แซ่บของน้
อืมแซ่บอยู่พี่น้องเลย เนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ำโดย
ไปเชิญบาทนี้ล่ำลาได้ได้บาทนี้เด้อ อย่าลืมผ้าเขียวเด้อมาคุมเด้อ นี่มันสิเปียกบ่ได้นี่มันว่ามันได้ไหมกำบ่แม่น บ่ไม่คุ้มนั่นไม่กาดนะพอแห้งได้อน่ะ พี่น้องเอ้ย ไปบาทนี้อยู่ดีมีแห้งพบเจอกันคลิปหน้า สำบายดีด้วย
สบายดีใจละลาย
โดยสบายดี
โดยสำบายดีกินข้าวก่อนบานนี้พี่น้องเลย
เด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเนาะ ไปขอบบุญขอบคุณในรายพี่น้องทั้งประตูนก็จะได้ลำดาและขอจบคลิปลง ไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่างใดก็ขอบบุญขอบคุณในรายเป็นกำลังแห่งใจให้ส่งถึงพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะขอให้ปลอดภัยเด้อแผ่นดินไหวหรือว่าตึกถล่มในครั้งนี้ก็ขอให้ อ่าปลอดภัยเบิดสุขุสุขคนเนาะสู้ๆเด้อพี่น้องฝั่งไทยเด้อ สำบายดีเด้อพี่น้อง